เฮ้ยเพื่อนมึงแน่ใจแล้วมึงจะไม่ทิ้งกูไว้ค้างห้องน้ำคนเดียวอะ กูกูกูเกลียดมึงนะมึงทิ้งกูไว้ห้อง
เอาหน้ากูทิ้งมึงไม่หรอก มึงไม่ต้องกลัวหรอกไม่ทิ้งไม่หรอกถึงกูจะเพิ่งรู้จักมึงก็เถอะ เอาหน้ามึงเชื่อกูเถอะเดี๋ยวกูไม่ไปหาไปแม่งเลยเรื่องมากไอ้สัตว์เหี้ย
เออโอเคเอาอย่างนั้นก็ได้ถ้ามึงทิ้งกูไว้ห้องน้ำนะ ไอเวร ไอหานี่ ถึงกูจะไม่รู้จักมึงแต่กูเชื่อใจมึงนะ
โอเคเพื่อนงั้นเราไปกันเถอะกูปวดเยี่ยวจะแตกเลยไอ้เวร
เฮ้ยมึงมึงรู้สึกอะไรแปลกๆไหมกูรู้สึกแปลกๆอะเหมือนมีกลิ่นอะไรแปลกๆไม่รู้ว่าแต่มันเหม็นเหมือนกลิ่นความรักแถวนี้อืมชัดเลยกลิ่นความรักเป็นเช่นชัด
กินอะไรวะเพื่อน
ใช่
เออกูว่าไม่น่าใช่กินแถวนี้เพื่อน
ทำไมมึงคิดอย่างนั้นวะเพื่อน
เพราะว่าหน้าพวกเขาเป็นสีแล้วไงวะ กูว่าแม่งมีกลิ่นแปลกๆว่ะ เพื่อนกูว่าเรื่องกูเรื่องต่อละ
และไอ้ต้นตอนี่มันอยู่ที่ไหนล่ะเพื่อนกูไม่รู้เลยว่ะเพื่อน
นั่นไงวะต้นตอไอ้เชี่ยรุ่นพี่เขามาสูบบุหรี่หลังห้องเลยวะไอ้สัส
โคตรดีเลย